สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่บ้านพี่ติ๊ก พี่ติ๊กจะพามารู้จักกับต้นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อย่างเริ่มต้นเลยก็จะเป็นขันหมากชาวเหนือค่ะ
ต้นอะไรคะอันเนี้ย อันนี้ ขันหมากชาวเหนือพาเพื่อนๆมารู้จักกัน
ตัวนี้ขันหมากชาวเหนือค่ะ
แตกต่างจากเขียวหมื่นปียังไงพี่
อ๋อเขียวหมื่นปีนี่
ใช่ไหมคือทุกปกติอะ ทุกบ้านอะจะมีเขียวหมื่นปีหมด แต่ขันหมากชาวเหนือ
มันต่างอะค่ะ
เพิ่งเนี่ยก็เห็นที่บ้านพี่ติ๊กนี่แหละว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวมารู้จักกันนะคะวันนี้ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นซีรีส์อโกลนีมานะคะมาดูกันทุกเนี่ยอย่างเนี้ยปกติที่บ้านเราจะมีกันอย่างนี้เนาะก็คือ เขียวหมื่นปี
ค่ะ
เขียวหมื่นปีก็จะเป็นประมาณนี้
จะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณทรงแบบนี้
ประมาณกลุ่มนี้ค่ะ
ประมาณแบบสีเขียวๆแล้วก็เป็นริ้วๆแบบนี้แต่อันนี้ก็เขียว
อันนี้เป็นลายคาโม่ค่ะ ลายคาโม่ ลายเสือพรานค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นลายแบบคล้ายๆเสือพานเลยนะคะอันนี้
ค่ะ
ลักษณะตัวลำต้นนะพี่ติ๊กก็จะเป็นสีเขียว
สีเขียวกับก้านเป็นสีเขียว
สีเขียว
แล้วก็พออายุเขามากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นท่อนๆ
อือหือ
ข้อๆให้เห็นค่ะนี่
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่า การปลูกนี่รากเขาก็จะออกแล้วค่ะนี่
อือหือ
ก็ยังไม่ได้ยกยอดค่ะ
เขาเอนเขานอนเป็น
คือตั้งใจให้ปลูกให้เขาเอนแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่แรกค่ะ
อือหืออ๋อตั้งใจ
ใช่
ไม่ได้ไม่มีเวลา
เพราะว่า ให้เขาแตกค่ะ เอาง่ายๆค่ะ
<laughs> ตั้งใจตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจให้เอนนะคะ
อันนี้คือได้มาจาก แอดมินเพชรค่ะ เป็นแอดมิน
อืม
กลุ่มเดียวกับแอดมินอะตอมอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอยากได้แอดมินมีแบ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แอดมินเขาก็แบ่งให้ค่ะนี่
ค่ะ
ก็รอบไหนก็รอบนั้นนะคะ
ขันหมากชาวเหนือเนาะถ้าทุกคนเจอทรงนี้ก็คือเขาคือขันหมากชาวเหนืออันนี้เทียบให้ดู
ค่ะนี่ต้นเล็กค่ะนี่ต้นเล็กค่ะ
นะพี่ติ๊กอันนี้ต้นเล็ก อันนี้คือต้นเล็ก ต้นเล็กหน้าใบก็จะเป็นประมาณนี้แต่พอโตมาปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดแล้วก็ดีเทล
ต้นเล็กเขาค่ะ ค่ะ
ของ พื้นสีเทาป่ะพี่ติ๊กมันจะมีมากกว่า
ตัวนี้เป็นพื้นสีเขียวลายสีเทา
อือฮึ พื้นเขียวลายเทา
มันจะมีอยู่สองแบบค่ะ
กับ
อีกแบบหนึ่งจะเป็นพื้นสีเทา
พื้นเทาลายเขียว
แล้วก็มีลายสีเขียวค่ะแต่บังเอิญว่า
อ๋อ
ทางติ๊กเนี่ยมีแค่ตัวนี้
อืม
ก็กำลังหาอยู่ค่ะ ขอแอดมินเพจอยู่ค่ะว่า ถ้ามีพื้นสีเทาอ่ะ ขอด้วยค่ะ
อือหือ็
ก ขอแกอยู่ค่ะ ซึ่ง ขันหมากชาวเหนือนี่จะเป็นไม้ที่มีเกสรค่ะ สามารถไปต่อได้ค่ะ
อืมตั้งแม่ได้ใช่ไหมพี่ติ๊ก
ใช่ใช่ค่ะคือใช้ดอก
ถึ งฝักอือฮึ
มันมีเกสร
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เอาไปผสมพันธุ์ได้ เอาง่ายๆค่ะ
ค่ะ อืม ตัวนี้นานยังคะต้นใหญ่นะ
ตัวนี้ รู้สึกแอดมินเพชรก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วอะค่ะ
ต้นนี้ อือฮึ
แต่ว่าได้มาต่อจากแอดมินเพชรก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ
อืม
ต้นนี้คือได้มาต้นใหญ่แล้ว
ป้อมชอบลายเขาพี่ติ๊กเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไม้เขียวแต่ลายทำไมชัดจังคือสะดุดตาเลยไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มอง สะดุดตามากนะคะก็คือลายเขาจะชัดถือว่าเป็นตัวตั้งแม่ ที่ดีนะพี่ติ๊กเพราะว่าลายมันชัด
ค่ะ
มันต้องมียีนเด่นก่อนไง
ค่ะ
มียีนเด่นก่อนนะถึงจะตั้งต้นได้แต่ถ้าพวกเรานะคะสายอโกนิมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกบ้านต้องมีก็คือเขียวหมื่นปีแล้วก็จะเป็นทรงนี้สีเขียวแบบค่อนข้างจัดกว่าแต่ถ้าเจอทรงใบเทาๆแบบนี้นะคะแล้วก็ลายใบเป็นประมาณนี้
แต่ก็จะมี
นี่
บางครั้งที่ไปจำสับสนก็จะมีไม้ที่คล้ายๆกันอยู่
ค่ะ
อย่างตัวนี้ค่ะตัวนี้
อันนี้คือ
คือทรัพย์มรกตค่ะ
ลองดูค่ะ
เนี่ยค่ะเขาจะเป็นทรัพย์มรกตค่ะนี่
โอ้โห ซับมรกต
ก็จะคล้ายกันแต่ว่าความแหลมของปลายใบจะต่างกันค่ะ
ต่างกัน
ความเงาของใบก็ต่างกันค่ะ
ที่ นี่ไง ทรงใบ
ค่ะ
ตรงปลายอันนี้ชื่อซั
ทรัพย์มรกตค่ะ
บมรกต ซับมรกตนะคะ ตัวนี้
อันนี้รู้สึกจะได้มาจากคุณชมพู่สวนป้าอุบลค่ะ
อันนี้ของคุณชมพู่ส่วนป้าอุบลนะคะก็คือปลายแหลมก็จะชัดเจนแล้วก็
นี่ ค่ะ ค่ะ ใบเขาจะอ้วนกว่ากันไหมครู
ริ้วใบเขามนๆนะพี่ติ๊ก
ใบเขาจะอ้วนกว่ากันเนาะครูเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้คือใบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ใบบางแล้วก็
ค่ะ
คนละอย่างกัน
อันนั้นใบจะหนาแข็งกว่าค่ะ
ลายโอ้ถ้าจับรู้เลยค่ะ
ค่ะ
ใบอันนี้จะเรียบไม่ยับ
กาบ ก้านลำต้นก็ต่างไหมครู
เดี๋ยวดู
ลำต้นก็ต่างค่ะ
กาบ ต่างเพราะว่าตัวนี้เขาจะ
เหมือนเป็นกาบชิดต้นกว่าค่ะค่ะ
กาบลายกาบชิดต้นด้วยนี่นะคะ
ค่ะ
สายอโกนิมานะคะตอนนี้ป้อมจะเริ่มต้นที่ ซีรีส์เขียวก่อน <laughs> ซีรีส์สายเขียวแล้วก็นี่นะ
พูนทรัพย์กลายแต่ว่ามีส่วนคล้ายกันเนี่ยค่ะมีส่วนคล้ายๆค่ะอันนี้
เห็นไหมพูนซับ กลาย ใบยาวกว่าไหมพี่
ใบยาวกว่าใบใหญ่กว่า
ใบยาวกว่าใบยาวกว่าใหญ่กว่านะคะอันนี้พูนซับกลาย
ค่ะ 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 กาบก้านก็จะอารมณ์นั้นอารมณ์
อ๋อ
ทรัพย์มรกตค่ะ
อ่าฮะซับมรกตนี่คือมันกาบเขายาวมากเลยอะพี่ติ๊กกาบยาวจริงๆ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะกาบใบก็คือตัวเนี้ยค่ะด้านใน
นี่ ก็จะเป็นคนที่ชอบลายคาโม่นี่แหละค่ะหรือลายเสือพรานนี่แหละค่ะจะชอบค่ะ
ลายเสือพาน ลายเสือพานเขาจะเรียกว่าลายคาโม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นลายแบบเปิดเปิดปะปะแบบนี้นะคะอันนี้สวยนะเนี่ย
ค่ะ สวยค่ะสวยเขาเหลือบเงินเงินด้วยครู
สวยอะ เป็นไม้อโกนิมาสีเขียวนะคะในซีรีส์เนี่ยหลายๆตัวคือ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีความคลับคล้ายคลับคานะ ตัวเขียว อันนี้เขียวหมื่นปีตัวดั้งตัวเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็
อย่างตัวนี้จำชื่อไม่ได้ เพราะว่า
ขันหมากชาวเหนือ
น้อง นี่ก็เป็นกลุ่มเขียวที่มีลาย
อันนี้ก็เขียวเหมือนกันใช่ไหมพี่
เป็นน้องจิ๊บให้มาค่ะนี่
อือฮะ ตอนนี้คือ
ก็จะมีลายสวยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะ
ดูสิ
นี่ก็จะสว้ยค่ะ
อันนี เฮ้ยแต่โอ้ก้าน
กาบก้านเขาก็จะออกชมพูค่ะ เขาบอกว่าเป็นไม้ดั้งเดิมของแม่ของคุณแม่เขาค่ะ
เป็นลายแปลกๆอ่ะ อือฮะ ไม้เก่าเนี่ย
ไม้เก่า
ไม้เก่าแน่นอน
เป็นกระถางใหญ่ๆล้นออกมาแล้วน้องเขาเลยแบ่งเอามาให้ต้นนึงค่ะนี่
อือฮะ อ๋อในซีรีส์ไม้เขียว
เขาบอกเป็นกาบก้านออกสีชมพูแล้วก็มีลาย
แต่ว่าชื่อพี่ ติ๊กไม่ชัวร์ใช่ไหม
จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวถามน้องอีกที
จำชื่อไม่ได้ เนี่ยดูดิ ยืนงงในดงอโกนิมาเขียวนะคะเอามาเรามาทวนชื่อกันอีกทีหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักกันอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียวหมื่นปีนะ ใบยาวๆเรียวๆลีๆเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความสีขาวๆเนาะ
ค่ะ นี่แตกหน่อเต็มแล้วค่ะ
หน่อเต็มแล้วนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะ
เป็นขันหมากชาวเหนือค่ะ
ขันหมากชาวเหนือ นะคะ ลักษณะใบก็จะประมาณนี้
ค่ะ ลายเสือพรานนี่แหละค่ะค่ะ
ลายเสือพานนี่ละค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นทรัพย์มรกตค่ะ
ทรัพย์มรกตนะคะ
ค่ะ นี่จะเป็นพูนทรัพย์กลายค่ะ
นี่พูนทรัพย์กรายนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็
ตัวนี้ เดี๋ยวไปหา
สนับสนุนโดยแอดมินอะตอมค่ะ
อันนี้ใครคะ อันนี้แอดมินอะตอมของเรานะคะ
<laughs> อันนี้แอดมินเพชรค่ะ
ผู้ที่ปรึกษาของพี่ติ๊ก นะคะ
<laughs> ก็บอก
อันนี้แอดมินเพจนะคะ
จำอะไรไม่ได้ก็แอดมินขา
โทรหาแต่แอดค่ะ
<laughs> แอดมินเพชร
ตัวนี้นี่ต้องโทรหาน้องใช่ไหมคะที่ให้มานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นซีรีส์
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทรัพย์มรกตเป็นจากสวนป้าอุบลโดยคุณชมพู่ค่ะ
อันนี้ของป้าอุบลคุณชมพู่สนับสนุนมานะคะ
ค่ะ
หาไม้ และไอเทมมาให้พี่ติ๊กของเรานะคะ เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นไม้เขียวนะคะ สายอโกนิมา เดี๋ยว คลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวป้อมรวมให้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับอโกนิมาสายพันธุ์ต่างๆนะคะ